ผมจ้างนักสืบอยู่ เพื่อตามสืบเรื่องคุณดาว ว่าแอบคบใครอยู่หรือเปล่า
ฮะ
ตกใจเลยกันวะ
อ๋อคือผมตกใจที่ว่าผมไม่คิดว่าคุณสายฟ้าเนี่ยจะจ้างนักสืบมาตามสืบจริงๆนะครับ
แล้วที่สำคัญตอนเนี้ยฉันเจอตัวมันด้วย ไฮไลท์กว่านั้นเลย
อ่าฮะ
ได้รูปมันนะที่กำลังอุ้มคุณดาวอยู่ด้วย
เฮ้ย
ตกใจเลยกันวะ
คือผมตื่นเต้นไปกับคุณสายฟ้าครับ ว่าแต่ตอนนี้คุณสายฟ้ายังไม่ได้เห็นรูปนั้นใช่ไหมครับ
ยังนะสิ ไอ้นักสืบ มันถูกรถชนซะก่อนนอนอยู่โรงพยาบาลยังติดต่อไม่ได้
เอ้ยเอางี้ครับคุณสายฟ้า เดี๋ยวผมกับไอ้ซันเนี่ยอาสาไปเอารูปนั้นให้ครับ ฮะ เอา ก็คุณสายฟ้ายุ่งอยู่ใช่ไหมครับคุณสายฟ้าก็อยู่ที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปด้วยนะอยู่ทำคะแนนกับดาวที่นี่ไปเลยครับเดี๋ยวผมกับไอ้ซันไปเอาเองเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาให้ครับจัดการให้
อ๋อ ครับคุณสายฟ้าเดี๋ยวคุณสายฟ้าไปรอผมที่บ้านก็ได้ครับผมนัดดาวมาคุยงานที่บ้านผมคุณสายฟ้าไปอยู่รอก่อนก็ได้ครับจะได้ไปเจอดาวด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันสั่งข้าวนะไปเลี้ยงคุณดาวดีกว่า
อ๋อได้ครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
อ๋อมีเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นแกงหมูแกงไก่ปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตก
นี่พี่วิน พี่วินจะลากผมไปหานักสืบคนนั้นทำไมเนี่ย
ก็พาแกไปกำจัดรูปที่แกจูจีกับดาวไงฮะ หรือไม่ก็ไปหาทางปิดปากให้นักสืบนั่นก่อนที่ไอ้คุณสายฟ้าเนี่ยมันจะรู้ตัว
เฮ้ย เข้าท่าโอ้โหตั้งแต่เกิดมานะพี่ ผมเพิ่งเคยเห็นพี่เนี่ยทำหน้าที่พี่ชายที่ดีก็วันนี้แหละ แล้วเราไปไง
ไปมอเตอร์ไซค์กันดิไป
เดี๋ยววิน
อะไรครับ
แกลืมมือถือ
ขอบคุณครับคุณสายฟ้าเดี๋ยวผมรีบไปรีบมาเลยครับ <laughs> ไปซะ
ฝากพาคุณสายฟ้าไปที่บ้านด้วยนะครับ
ได้
อยู่คนเดียวก็ฟันมันก็ฟรีฟรี